อ้ายนั้นฮักแต่เธออาย สาธุเด้อ ชาติสิมาให้มีใจ ฮักพี่ชายแน่เด้อน้อง ใจเราเอ๋ย เขาไม่เคยใยดี ชาติหน้ามี ขอให้อ้ายสมหวัง หญิงคนนั้นที่คิดถึงเขาจัง ในความหวัง ความคิดถึงคือเธอ ชาตินี้เจ้าบ่ฮักอ้ายเลย ไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อ สายตาอ้ายบ่เคยหาเจอ รู้ตัวเสมอ รักเธอรักเขาข้างเดียว เลี้ยวหากล้องไม่มองมุมใดเป็นไปบ่ได้สักอย่าง เธอบ่ฮักอ้ายเลยเป็นได้แค่ฝัน แต่กี้นั้นก็คิดว่าพอมีเขา คอยเป็นเงาอยู่ฝังใจไว้ แค่บาดใดแม่นบ่มีเขานั้นบ่ปันใจให้พี่ ความจริงเรื่องนี้คือเจ้าบ่ฮักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตา นานมาเจ็บอีหลีคืออ้าย จากเด้ จากสิเฮ็ดแนวใด จนถึงวันตายยืนยันความนั้นรักเธอ เจ้ามาขอให้อ้ายตัดใจ หามาใหม่ ฮักคนอื่นแน่เด้อ ไม่เลยอ้ายบ่เคยลืมเธอ มั่นคงเสมอ รักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ ขอเก็บไว้ที่สุดในใจ เก็บไว้เป็นเนื้อ ถึงในชาตินี้บ่มีได้แน่นอน สาธุต่อละถ้าไปจริง วิงวอนเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จง ดีใจด้วยที่ของกันกับพี่ เด้อเด้อ สีความจำ อย่านำมา ชาติหน้าเจ้าอ้ายได้บ่ ขอให้อ้ายได้เป็นคู่ครอง สายตาเธอไม่หันมามอง หากอ้ายหมายปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวา ภาวนาขอให้เราได้เจอ สายแน่นขอให้อ้ายและเธอ ฮักกันเด้อ ฮักกันชั่วฟ้ามลาย คืนวัน ใจมันร่ำรวย มากมายยิ่งนัก อ้ายฮักแค่เจ้าหลายๆ บ่ลืมได้เล ใจเอ๋ยจนถึงว่า ยืนยันรักแล้วบ่ได้ จากนี้เป็นไปบ่ได้ หาหมองบอกบ่มี หัวใจพี่ยังหวังจากไป ขอให้ฮักสมหวังจากไป คือสมหัวใจ บอกไปบาง
สุดๆ เป็นกำลังใจ
ขอบคุณ
บ่ธรรมดา เด็กหนุ่มจากอำเภอชุมแพ
เออ ลำเป็นบ่ล่ะ
ลำกับพอได้อยู่ครับพ่อ ลำคน
เออ ทำนองไหนลูก
ทำนอง
ขอนแก่นล่ะครับ
ขอนแก่นนะมา
ขอนแก่นมันมา
ขอนแก่นลูก
อ่ะ โอเค ตั้งใจ
ดวงฤทัยออกเพียงมาน มาสมดวงวิญญาณ เคียงมานประกาศสื่อ สิบนิ้วปอนประนมมือ ถือพระคุณเป็นที่ตั้ง มาฟังน้องหน่อยมาโต แต่ว่าลูกกะบอกโก คือตากัวตัวสนิม บอกคือพิมพ์นวลหนุน หุ่นชายบอกงามลำ บ่สมเป็นโตนำ ยังออกมาแสดงเรื่องทางเสียงยานบ่มวน เพิ่นยังว่ากาอยากเพียงหงทอง แสนสีม่วงกะบ่เทแนวทองเกขาบ่มี มาพ้อกันมื้อนี้ ดีสัวอย่ามัวถาม หุ่นบ่งามนำบ่สม พ่อพระพลบ่ยอมปาน พ่อแม่ปั้นแต่เพียงนี้ ขอแต่ดวงนาลี ทางน้องอย่าแหนงนาย โก้พงษ์พิพัฒน์เป็นนามชาย จำเอาเด้อหนอชื่อไว้ ในวันนี้ จื่ออย่าลืมโอ้ยเด้อหนอ โอ้ย แฟนฟังเออ
โอ้ บ่ธรรมดา
ขอบคุณครับ
เอา ครูแบ้
รับค่ะ
โอ้ รับแล้วได้ไหมโนด รับแล้วเด้อ
ขอบคุณน้องหญิงครับ
หารถบัสมาใส่บัดนี้
ผ่าน สุดยอด ผ่านก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้บริหารเนาะ
ใช่ แต่เสียงนี่สุดยอดมากเลย
ครับ
เออ หัวหน้าฮอตดี้รับแล้ว หัวหน้าวงสองตัวนั้นน่ะ ว่าทุกขึ้นมาเองเลยดิหัวหน้า เออ หัวหน้าฮอตดี้มารับเอง เพราะว่า
ครับ
เออ พี่ฮอตดี้เป็นคนไปคุมวงสอง เออ
ขอให้โชคดีนะครับ
ฮะ เออ อ่ะ เดี๋ยวให้อุ๋งอิ๋งเช็คซาวด์เสร็จก่อนนะ เออ ก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะเช็คซาวด์ ขณะที่รอนะจ๊ะ กับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ มื้อนี้สามก้อนใหญ่บวกสามก้อนน้อย เซ็ตละ 150 50 คน 50 ท่าน 50 ชุดเท่านั้นนะครับ ชุดละ 100 บาท แต่ตอนนี้อยู่ในมือของผมแจกฟรีค่ะ
แจกฟรีครับ อ่ะ ลุกขึ้นมานะครับ แจกฟรีเป็นรุ่นทดลองนะครับ
เป็นรุ่น
ไม่ใช่ว่า หมายถึงว่า มันเป็น เขาเอิ้นว่าอย่างไร สบู่ทดลองกับแบรนด์เนี่ย
ไม่ เป็นก้อนที่ให้พี่น้อง
ลองใช้
ลองใช้ดูนะครับ ว่ากลิ่นหอม
ก็พ่อกับนั่นเด้อ คนละก้อนละก้อน
ขึ้นแทนแฟนเก่าค่ะ เกินนำเด้อ
มันมีจำกัดครับ แจกทุกคนก็คือสิบ่ไหว
จำนวนจำกัดนะพี่น้อง ถ้าอยากใช้ยาวๆ นะครับ สามก้อนใหญ่บวกสามก้อนน้อยนี่นะครับ เซตนี้ใช้ได้บักยาวเป็นเดือน 2 เดือนเลย อุ้ย อาบน้ำจักเทื่อบ่ล่ะนี่ ประเทศนี้ เอาสบู่สมุนไพรไปใส่ก็ใส่ได้เด้อ อาบได้เด้อ เป็นสบู่สมุนไพรแท้จ้ะ อุ้ย อากาศมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่อย่าร้อนนำอากาศเด้อ อย่าร้อนกับอากาศ มาจากไสก่อนแม่ โอ้ มาจากหนองสองห้อง มาจากบ้านโนนสะอาดบ้านข่อยพุ้นน่ะ
คนเดียวใช่ไหมครับ
ใครก่อนระหว่างอุ๋งอิ๋งกับน้องนักร้องออดิชั่น อ่ะ นักร้องออดิชั่นก่อน โอ้ หัวหน้าฮอดดี้ส่งมา โอ้ อ่ะ จ้ะ
อ่ะ หลานมายืนเลยปะ หนูชื่ออะไร รายงานตัวเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ หนู